สองอันนี้ผมสั่งเอาในแอป Lazada นะครับ สองอย่างนี้สั่งในแอป Lazada นะครับ สั่งมาเพื่อสร้างคอนเทนต์นะครับ อันนี้จะอยู่ทางประเทศจีนนะครับ ของประเทศจีนนะครับ มาจากประเทศจีนนะครับ หน้ากากตัวนี้นะครับ มาจากประเทศจีนนะครับ ส่วนหน้ากากผีมาจากประเทศไทยนะครับวันนี้จีนนะครับ มาจากประเทศจีนนะครับ สั่งมาจากประเทศจีน แก้มชมพูอองตอง แต่ว่าคนจะติดตามมันก็ตามตัวนะครับ คันคายคันคาย คันคายนะครับ ซุนหงอคง มาไว้เพื่อสร้างคอนเทนต์นะครับ เรามาสร้างคอนเทนต์นะครับ แนวแปลกใหม่นะครับ ส่วนหงอคงนะครับหงอคงหงอคง ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก เริ่มคันคายแล้วครับเริ่มคันคายแล้วครับ รู้สึกจะคันคายนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาให้ดูสองหน้ากากนะครับ สองหน้ากากนะครับ หน้ากากอันที่สองนะครับ อันนี้หน้ากากอันแรกนะครับ ครับหน้ากากอันแรกนะครับ คือหงอคงนะครับ ของเพิ่งมาส่งวันนี้นะครับ ได้ลองดูสักหน่อย